สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม ปอปอเขยอีสานพากินคือเก่าครับพี่น้อง
ยก
นี่ มากินเมี่ยงปลานำกันครับพี่น้อง เพื่อ ยกถาดให้เบิ่งเลยครับ เต็มถาดเลยครับ กินนำกันกับแม่บ้านคือเก่าล่ะพี่น้องครับ
เห็นใช่ไหมตรงนี้
โอ้ย
จะเห็นไหมคะเนี่ย เหมือนไม่เห็น เอาวางเหมือนเดิม
เออจังซี่ล่ะ เอาแล้วมาอีกจังหน่อยเออ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ไก่ไก่ ถึงแล้วค่ะ
มามามาพี่น้องครับหิวแล้วครับ เมี่ยงปลาเผาครับพี่น้องครับ
ขั้นแรกก็ลอกปลาก่อน วางฝั่ง
ก็ลอกนั่นล่ะบ่ลอกกินได้บ่เนาะ
เกลืออร่อยค่ะ ให้กินเกลือก่อนเลย เราหิวแล้ว แอบหยิบผักก่อนเลย
วางไว้ทางข้างสิล่ะครับ
นั่นแหละ ทิชชู่ค่ะ
มี ลวกเส้นมาม่ามาลองเบิ่งอยู่นะครับนี่ นี่ นี่ครับ
ไม่รอแล้ว
กินรส นี่ล่ะผักกับทั้งหลายแหล่ จวดพี่น้องจวด พอเลยลองเส้นมาม่าเบิ่งครับ ว่าสิเป็นแนวใด อีกแล้ว
หืม
ลืมเอาช้อนมาอีกแล้ว
โอ้โห
ใส่น้ำเนี่ยเด้อ
อีกแล้ว นิสัยเนี่ย
โอ้ยสิล่ะครับพี่น้องสองเขากินข้าวนำกันเว้านัวหัวม่วนครับ โอ้ย
อืม
มันบักอย่างใหญ่ ได้ จั่งซี้ล่ะพี่น้องคำใหญ่ก็กินตามใหญ่ล่ะกัดทีละเครื่องเอามาเพื่อพี่เพื่อน้องทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ
แซ่บอยู่พี่น้องเส้นมาม่าก็ได้
น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมาก
เพราะว่ามื้อนี้น้ำจิ้มหวานจักหน่อยหนึ่งนะ
หวานหรือบ่
บ่เด้
อื้อหือ ไม่ตัดเส้นมาม่านะคะ
แซ่บครับพี่น้อง ใบชะพลูนำครับ ใบเลือดบ้านเฮานะครับ เส้นหมี่บัดนี้ น้ำจิ้ม
อันนี้ใหญ่มาก ชนแก้ว พูดเล่น
ไปพี่น้อง ลุย สาม สอง หนึ่ง
บอ กินได้ไหมเนี่ย
ผักชีตรงนี้ครับ แซ่บ มีมาม่าจักหน่อยหนึ่ง บ่ได้ตัด <laughs> บ่ได้ตัด บ่ได้ตัด โอ้ย ยาวครับ
ดึงก่อน ดึงขึ้นไป
เออ แซ่บๆ นะพี่น้อง มามามา
เดี๋ยวน่าจะทำขนมจีนนะ
แม่น อยากกินอยู่
มันซ้ำ เมนูซ้ำ เดี๋ยวเพื่อนๆ เบื่อ คนกินก็เบื่อแล้วค่ะเนี่ย ปลาเนี่ย
บ่เบื่อดอก หมูมันแพง ก็กินปลาเอานี่ละ นี่ครับ
กินขนมจีน จะทำขนมจีนหลายคนแล้วไม่มีเวลา
สุดยอดเลย
ใส่เส้น
แซ่บๆ เลยพี่น้อง สุดยอด โอ้ ก้าง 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 บ่ได้ บ่ได้ อันตรายเด้นี่ พี่น้อง เขาเจ้าคือเอาต้นแก่ให้วะ ใบชะพลู
มันหลังบ้านเราเหรอ
ฮะ บ่
แล้วไม่ไปเอาหลังบ้าน
ร้านให้ ไม่ได้ไปเอา
โอ้ เผ็ด
เป็นก้อนวะ
ข้าวหลังดึงหมี่ก่อน
จั่งซี้ล่ะ ยามมันหิวมาก็จั่งซี้ล่ะ มันก็เลยฟ้าว มันก็เลยฟ้าวกิน กินฟ้าวกินฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวกินอย่างเร็วไวอย่างฟ้าวฟั่งเนาะพี่น้อง
ไปให้ด้วย โอ้ย เผ็ดมาก
Thank you. อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่รองมาจากตำบักหุ่งก็ได้เด้อพี่น้อง
ตำซั่ว
กินได้กินดีคือกัน อันนี้ห่อๆ กินกับเส้นๆ นี่ โอ้ย มัก สุดยอด
มีก้างไหมเนี่ย
ตัวน้อยก้างมันหลายเนาะ ปลาก็หวานครับ สด เนื้อหวานๆ เลย สุดยอดอีหลี อุ้ย
ฮะ ร้านนี้เนื้อแน่นมาก เนื้อแบบแข็งอะ ทำไมเนื้อแข็งอะ
แน่น
ก็เอาปลาสดย่าง ใช่ไหม โอ้โห เผ็ด
แซ่บพี่น้อง เอ้า ใส่ปลาเสียวะพี่น้อง ก็ย้อนปลามันตายแล้วเนาะ ไส้มันบ่มี เบิ่งแหน่ มีแต่ตะไคร้มัดบักอย่างใหญ่โลดเว้ย เต็มท้องอยู่ <laughs> เอ้ย เว้าเล่นเว้าหัว หัวนัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง
เข้มน่าดูเลย แย่งกันกิน
เนื้อมันยังแซ่บ
ดึงเข้ามา เอาเยอะจัดแม่
อิหยังก้างบ่ ดูดกับนิ้ว ดูดนิ้วพร้อม สุดยอด โอ้ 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 โอ้
อาหารกลาง ใช่เหรอ ทำหน้า เมื่อก่อนคนนี้ชอบกินปลาหมึก เดี๋ยวนี้ไม่กิน ไปเจอปลาหมึกที่ไม่สด แล้วก็กินแล้วท้องเสีย เสียดาย บางทีเขากินด้วยความเสียดาย แฮปปี้
โอ้ย พี่น้อง ก้าง โอ้ คือมืดบัดนี้ กล้องบ่โฟกัส ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ มันมืด
น้ำพริกอ่อน แฮปปี้จะร้องอ้อนไม่เหมือนคนอื่น เสียงประหลาด ร้องเหมือนไม่ใช่น้องหมา โอ้ มีก้างนะ
อย่างนี้ นี่น้อง ผักชีโปะหน้าจังซี่เลยครับ มา สุดยอดเลยครับ
เสียงลูกอ้อน
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวกินต่อกับแม่บ้านครับ อันนี้ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย